บทที่ 5 การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม 1. การศึกษาพันธุกรรมของเมนเดล 2. ลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นส่วนขยายพันธุศาสตร์ของเมนเดล 3. ยีนเป็นโครโมโซมเดียวกัน การศึกษาพันธุกรรมของเมนเดล 1. เมนเดลได้ศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของพืช ผ่านการทดลองเพาะปลูกและผสมพันธุ์ถั่วลันเตาหลากหลายสายพันธุ์ด้วยตนเองนานถึง 8 ปี จนสามารถตั้งกฎทางพันธุกรรมมากมายที่ภายหลังรู้จักกันในชื่อพันธุศาสตร์ของเมนเดลหรือทฤษฎีของเมนเดล 2. การศึกษาการทดลองผสมพันธุ์ด้วยถั่วของเมนเดลเลือกศึกษาถั่วลันเตาโดยมีสาเหตุสำคัญ 3 ประการคือ ถั่วลันเตาเป็นพืชที่มีการผสมหรือปฏิสนธิในตนเอง ซึ่งทำให้ถั่วลันเตาสามารถเพาะพันธุ์ได้ง่าย หรือแม้แต่การทำการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ เพื่อสร้างลูกผสมด้วยการถ่ายอลองเรณู โดยใช้มือช่วยส่วนเป็นกรรมวิธีที่ไม่ยุ่งยาก 3. ในการศึกษาขั้นตอนเมนเดลทำการเลือกศึกษาลักษณะของถั่วลันเตา โดยตัวต้นพิจารณาลักษณะเพียงลักษณะเดียว ผ่านการผสมพันธุ์โดยใช้พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่เป็นพันธุ์แท้ ที่มีลักษณะแตกต่างกันอย่างชัดเจน เพื่อสร้างลูกผสมที่เรียกว่าลูกผสมช่วงต้นเมนเดลนำไปปลูกลงต้นเพื่อรอดูผลและลักษณะที่เกิดขึ้น 4. จากการทดลองผสมพันธุ์ถั่วลันเตาหลากหลายสายพันธุ์ เป็นเวลานานกว่า 8 ปีเต็ม ทำให้เมนเดลค้นพบว่าสิ่งมีชีวิตนั้น มีหน่วยที่ทำหน้าที่ควบคุมการแสดงออกของลักษณะต่างๆ และหน่วยนั้นสามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปยังรุ่นลูกในลำดับถัดไป การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม หรือเรียกว่ากฎของเมนเดลประกอบด้วย กฎข้อที่ 1 กฎแห่งการแยกตัว อธิบายถึงลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ถูกควบคุมโดยยีน ที่ปรากฏเป็นคู่เสมอในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ก่อนจะแยกคู่ออกจากกัน เมื่อเข้าสู่เซลล์สืบพันธุ์ เมื่อก่อให้เกิดการแบ่งเซลล์แบบ ไมโอซิสที่ทำให้จำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งระหว่างเซลล์เป็นการผสมของไข่และอสุจิ กฎข้อที่ 2 กฎแห่งการรวมกลุ่มอย่างอิสระ อธิบายถึงการรวมกลุ่มของหน่วยพันธุกรรมของลักษณะต่างๆ ในเซลล์สืบพันธุ์ หรือ การที่ยีนแยกออก จากของตนเอง สามารถ ขัดกลุ่มอย่างอิสระกับยีนควบคุมลักษณะยีน อื่นๆ ซึ่งส่งผลผลิตในรุ่นต่อๆไป มีความหลากหลายทางพันธุกรรม และยังทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถ ทำนายอัตราส่วนหรือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในรุ่นต่อไปได้อีก การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นส่วนขยายของเมนเดล 1. ความเด่นไม่สมบูรณ์ ลักษณะเด่นไม่สมบูรณ์หมายถึงการแสดงออกของลักษณะเด่น เป็น ไปไม่เต็ม100% 2. ความเด่นร่วม ลักษณะเด่นร่วมกันหมายถึงการแสดงออกของลักษณะใดลักษณะหนึ่ง ของสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการทำงานร่วมกันของยีนที่ควบคุมลักษณะเด่นทั้งคู่ 3. มัลติเพิลแอลลีล คือลักษณะที่ถูกควบคุมด้วยแอลลีลมากกว่า 2 แอลลีล อยู่ในตำแหน่งเดียวกันบนโครโมโซม 4. ลักษณะควบคุมด้วยยีนหลายคู่ ลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันต่อเนื่อง เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถแยกตาม ความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เช่น สีผิว ความสูง น้ำหนัก IQ ของคน ลักษณะเหล่านี้ถูกควบคุมลักษณะ ดังกล่าวน้อย 5. การถ่ายทอด ยีนบนโครโมโซม เป็นการถ่ายทอดยีนที่เป็นส่วนขยายพันธุศาสตร์ของเมนเดล จะปรากฏลักษณะของเพศหนึ่งมากกว่าอีกเพศหนึ่ง แต่การถ่ายทอดยีนบนออโตโซมจะปรากฏลักษณะ ได้เท่าๆกันทั้งสองเพศ